พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้โตเปิดภาพมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อ่าน้องหล้าหากนมาแต่เซโนเด้อพี่น้องเด้อเนาะก่อนอื่นกับพี่น้องเอ้ยโดยสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะเบิร์ดสู่หมองสู่บอนพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยเนาะพี่น้องฝั่งลาวและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเนาะเข้าสู่ช่องน้องชายหล้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกลับมาพบกับพ่อกับน้องหล้าในตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็สิอันอ่ามาบอกเรื่องหนึงเนาะพี่น้องเนาะอ่าเข้าไปเซโนเมื่อกี้นี่ก็บ่ได้เข้าไปหยังหรอกพี่น้องเอ้ยเข้าไปอันอ่าเรื่องสำคัญอยู่พี่น้องเอ้ยมาเข้ามาคุยในโฮมก่อนเนาะมันแดดพี่น้องเอ้ยมันแดดแห้งดีอ่าต่อก็สิมาอ่าเรื่องหนึงพี่น้องเนาะน้องหล้าได้อันเข้าไปอันพี่น้องเอ้ยเอาเงินเนาะเอาเงินการเฮ็ดคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ยการเฮ็ดคลิปของน้องชายหล้าเองนั่นแหละเนาะอ่าการเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ยเว้ยอ่าการเฮ็ดคลิปนี่แหละเนาะอ่าตั้งแต่เดือนตั้งแต่ฟุพี่น้องเอ้ยหลายเดือนอยู่เนาะอ่าก็ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องหล้าก็อ่าช่วงนี้ก็ยอดวิวก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะอ่า เอฟ ซี ก็คอยสนับสนุน support อยู่แต่ก็อ่ายอดวิวน้องหล้าก็มีแต่หลักพันสองพันพี่น้องเอ้ยมันก็เลยอ่าบ่ได้หลายปานใดเนาะอ่าได้เก็บมาหลายเดือนเติบพี่น้องเอ้ยได้อยู่อันเงินอยู่ประมาณสิบ สิบล้านกีบพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณนั้นสิบกว่าล้านเนี่ยพี่น้องเนาะได้ถอนมาจ่ายเงินค่าลูกน้องนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจ่ายเงินค่าลูกน้องให้เทือนให้ซ่านของน้องชายหล้าเองนั่นแหละเนาะอ่าเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ซื้อช่วยอันอุปกรณ์อิหยังก็อ่าต่างๆแล้วเนาะน้องหล้าก็ซอยซื้ออันเป็นอ่าอันอันนี้พี่น้องเนาะเป็นแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยแล้วก็อันซื้อจ่ายเงินค่าลูกน้องนำเนาะอีกอย่างพี่น้องเอ้ยน้องหล้าก็ได้อ่าจ่ายเงินค่าลูกน้องนำพี่น้องเอ้ยอ่าก็บ่ได้ถ่ายคลิปไปพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่าสายสากแบตพี่น้องตายเนาะน้องหล้าสายสากแบตน้องหล้าตายพี่น้องเอ้ยเลยบ่ได้ถ่ายคลิปลงไปเนาะอ่าก็ก็เข้าไปซื้อสายสากแบตวันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ออนเฟซเบิดมื้อเมื่อวานนี้ก็ได้อ่าซื้อมานะหากระสากแบตตัวนี้เมื่อกี้นี้พี่น้องเอ้ยก็เลยสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดสุดอ่าใหญ่ให้ลูกน้องนำพี่น้องมื้อนี้เนาะเพราะว่าอ่า เพิ่นมาเฮ็ดงานก็เลยซื้ออ่าเฉลิมฉลองปีใหม่แน่อีกอย่างเนาะอ่าน้องหล้าซื้อข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยเมาข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยซื้อข้าวปุ้นมาให้เพิ่นพันกินจุ่มกันหลายคนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะตอนเที่ยงทางสร้างพุทธทางหยังโอ้ยว่าไงทางสร้างพุทธเพิ่นก็หากะมาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าหากะมาเพิ่นนั่นไปใช้พี่น้องเข้าไปหาลูกชายเพิ่นบอกอ่าเอาข้าวเอาข้าวกินไปให้ลูกชายเพิ่นนะไปพี่น้องบ่ได้เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งบรรยากาศกองหลังเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
นั่นมาจ่อมา
โอ้พี่น้องไงเนาะอ่าเปิดภาพบรรยากาศกองหลังพี่น้องอยู่ที่
มาจ่อมาแล้ว
หลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อ
มาจ่อมาเลย
ฮะ
มาจ่อมาเลย
มาจอกบ่เออบุญมาสบายดีด้วยเป็นบ่ใครจะกินระดมบ่สบายดีไหม
บ่กิน
<laughs> บ่กินบ่เออไปจ้ะเหยียบน้ำได้ไป่ะป่ะพูดไปพูดเลยป่ะป่ะป่ะมันฮ้อนแดดนะไปไปแล้วป่ะมาไปบ่เหยียบน้ำนะสบายดี
สวัสดี
สบายดีหนุ่มมือมาไหมหนุ่มมือสบายดีอย่างนี้
สวัสดี
เออไปไปกินอารมณ์มานี่พูไปกินอารมณ์ปะตัวอย่างมันนะน้ำอ้ายบ่มาน้ำอาวบ่เออพี่น้องไงเนาะเด็กน้อยก็ดังดื้อ
สวัสดีนะ
บ่บ่แก้บ่แก้มันฮ้อนปะ
มึง
เออมันฮ้อนแดดมัน
เอาไปจืด
เออบ่แก้ก็อย่ามันฮ้อนแดดหากมาแต่ซีโน่เมื่อกี้เนี่ยพี่น้องเลยน้องหลักก็ได้เนาะเป็นเวลาเที่ยงแล้วสิบเอ็ดโมงพอดีพี่น้องเลยกินข้าวเที่ยงยังบ่ทันลงงานดอกเนาะทางน้องๆกำลังเฮ็ดงานอยู่อันนี้กำลังสิเผาปลาอืม
แลกน้ำไม่ชื่อมาละกันเลย
นี่ ก็ตัวตำน้ำแจ่วพี่น้องเลยทางน้องวีสบายดีน้องวี <laughs> เออ
ติดป้าย
ติดป้ายพี่น้องติดป้ายอย่างดีเนาะ
ว่าไม่
ยันมูมูจื้อ
แม่นป้าเล็กตีนอยู่หันเวียดบ่นางนะหันค่ะ
น่ะ
บ่เห็นได้บ่เห็นจับมาได้ค่ะ
เปล่า
นี่
หันเวียดบ่จะชื่อนั่นค่ะ
นี่ ตำ
มันเดือค่ะ
เครื่องตำอยู่เนาะ
ในโต๊ะค่ะเอาเด้อ
อืมตัว
โทรถามเราก็ได้
โอ้
โทรถามจังไรเบิ่ง
อันนี้ว่าจะ
สวัสด
ไปเบิ่งเฮือนีในอ่าเด้อ
โดยสบายดีคอยเห็นแล้วบ่ต้องทุบไว้ดอก <laughs> คอยเห็นแล้วความหล่อของเจ้า
มียัง
เอ
มียัง้มียัง
ย คอยแนมมึงคู่มือในร่างกายเจ้า
ใช้อันหัวหน้าเด้
เพื่อนน่ะเห็นงานก่อน
เฮ็ดงานบ่
เออ
หากะมาบ่เจ้าก็ได้
เออ
เออ
อาจจะมาฮอ
ข้อยก็หากะมากินนี่จนเป็นหวัดแหละเข้าชิโน่ไปสองมื้อ
อืม
พี่น้องเอ้ยมียังนี่
แกงไก่
แนวกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
ของกินเที่ยง
เด้ โอ
โอ้เพิ่นใช้อันนี้ใหม่บ่เนี่ยนะ
้ ลองขาตั้งกล้องใหม่
โอ้
แต่ไม้ข่อยข่อยยังบ่ทันใช้ไม้
คักเนาะ โอ้คักเนาะวะ
เด้ ยังบ่ทันลองเบิ่ง พุ่นแหละบัดกินพุ่นแหละสิติดไม้ให้แต่ละคนกินข้าวเลย
อืมอยู่อยู่บ่เนาะ
<laughs> ข่อยจัดสุดใหญ่ได้มื้อนี้
บ่
เออพันข้าวปุ้นนี่มื้อนี้จัดหนักโลด ก็บ่ใหญ่ปานใดข่อยก็ได้เนาะเก็บเงินไว้อัน ให้ค่าลูกน้องนำข่อยก็ได้ จะได้บ่มีเงินจ่ายเพิ่นเพิ่นสิบ่มาเฮ็ดงานนำ ข่อยจะได้เฮ็ดผู้เดียวนะจักหน่อยก็ <laughs> เงินเบิดแล้วเด้
อย่าดอกที่หมดหลายหมดไวปานนั้นเนาะ
อ้าวเงินเฮือนน้องจ้อยก็เบิดนะได้ทางพ่อเบิกเบิดแล้วได้ อืมยังเหลือแต่อันเฮือนครัวนั่นแหละตัวมันเข้ามาใหม่กับกะโหลเนาะที่อ่าสำหรับหลังใหญ่ติดเทติดบานประตู
นี่ จะเป็นขายบ่ได้ติดนะก็เป็นขายแบบแบบคุณเลย
หลังคาเบิกเบิกเบิดแล้ว เบิกเบิดก็พอดีให้ลูกน้องเบิดพี่น้องเลยอ่าทางพ่อก็บ่ได้หยังดอกอันนี้ก็บ่ได้เงินจะกีบ มีแต่เบิดซื้อในอยู่ในกินนั่นแหละ มันเบิดน้ำซื้อในอยู่ในกินคู่มือเขาซื้อหลายเด้เนาะ
ของแพงเนาะ
แม่นเครื่องยำเครื่องแพงพี่น้องเอ้ย
เครื่องมันแพงได้ เงินพันลงได้เดี๋ยวนี้
อ่าเฮ็ดช่อยกันเด้อจังจะได้กินไวได้เฮ็ดช่อยกันเฮ็ดช่อยกัน
โดยโดย
ทานวีกำลังอ่าตำแจ่วพี่น้องเอ้ยแจ่วแจ่วสูตรได้นี่ สูตรเวียดบ่
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
โดย
น้ำจิ้มหยังเพิ่นเอิ้น
จิ้มกระปุ่น
น้ำจิ้มข้าวปุ้นเนาะ <laughs> น้ำจิ้มข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
ขนมจีนขนมจีน
ซื้อขนมจีนแล้วก็ปลาเผามื้อนี้เนาะ อ่า ซื้อกินหลายคนยังแซ่บพี่น้องตอนเที่ยง แม่น น้องดาเป็นเจ้ามือ
น้องหลาเป็นเจ้ามือบ่มันนี่
อ่าเป็นเจ้ามือเอง อันนี้ก็มากันยังไม่ทันเฮ็ดเวียกดอกเนาะเพราะว่าเที่ยงแล้ว
ไปเลย
ได้เวลาเฮ็ดกินพี่น้องเลย
อ่อนไปอ๋อ
น้องลาก็บ่ได้ถ่ายคลิปไปเมื่อวานนี่ก็เนาะ สายสักแบตตายทางอายกัน แล้วก็เอื้อยเพิ่นเอื้อยเมียเพิ่นพี่น้องเลยกำลังล้างผักล้างหญ้าอยู่ทางนี้ อ๋อสวัสดีไอ้กันเด้อ
โดยสบายดี
อ๋อโตจะปิ้งปลาไว้กัน
แม่น
เออปิ้งรสปิ้งแซ่บได้จังแซ่บเฮ็ดกินเองเนาะ ล้างผักอยู่พี่น้องเด้อ เนาะ เออ ไปไปเบิ่งปิ้งปลาก่อนเดี๋ยวยังขับไปเบิ่งงานเนาะพี่น้อง อ่า โอ้จักโตไอ้กันนี่แม่ซื้อนี่
สอง
สองโตบ่
แม่น
เออขาปุ่นกะสามกิโลประมาณนี้เลยพี่น้องเลยเนาะ
นี่สองตัว
เด้มีแต่โตใหญ่ๆป๊าดโต นะพี่น้องเลย
ตัวทานนี่มานะเนี่ย
นี่
เอามือ
อ
ได้เล็ก
ื
เล็กกำลังเล็ก
ม
ข้างนี้
ฮ้อนแดดได้หนึ่งกุดได้เผาแล้วปีกปลานะแดดบ่
เปิดนั่นน่ะตัวแล้วต้นมาพีก็ได้จะไปเอ็นคือได้แข่งติ่งเฮิมฮอดพุ่งฮอดได้รอดมันจะฮักได้
แดดฮ้อนเนาะ
แต่ฮักฮัก
ทีมทางทางเอื้อทางพุดเพิ่นเนาะ อ่า เป็นอะไรทางลูกชายทางพุ่น ข้อยก็อยากฮู้ข่าวข่าวนำ
เพิ่นยังบ่ตัดสิน
ฮะ
เพิ่นยังบ่ทันตัดสินเพิ่นว่าสิเอิ้นไปตัดสินอยู่
บ่ง่ายเนาะคำว่าคำว่าได้เข้ามือเพิ่นแล้วเนาะ
อยู่แขวง แม่นบ่แม่นง่ายบ่ง่าย
บ่ง่ายพี่น้องเอ้ย มันบ่ง่าย
แล้วก็บ่มีเงินมีครับมีแต่ปล่อย
เรื่องนี้ โดย
ปล่อยให้เพิ่นดำเนินตามกฎหมาย
<laughs> โดย
มันหมดบ่มี
มันบ่ง่ายเด้คันว่ามันฮอดมือเพิ่น
เดี๋ยวคันว่ามันหนักอะไรก็เฮาก็ปล่อยแล้วบ่ปล่อยเฮาสิเอาหยังใช้หยังเสีย
เออสู้เพิ่นบ่แพ้เพิ่น
คัน มันบ่มีเนาะ
สู้เอา
มันบ่มีได้บ่ได้ชู้หยังได้น้องหล่ะบ่ได้ชู้หยังจักอย่าง
สู้เพิ่นก็บ่แพ้เพิ่น เนาะ
เที่ยวไปส่งข้าวแล้วพอ
มันบ่มีบ่มีก็มื้อใดมีก็ไปชงข้าวก็มื้อใดบ่มีแล้วก็อยู่อันนี้ก็เป็นทิศเลยหาก็ไปมานี่
ให้เพิ่นอยู่จนวิทย์พ้นคดีเพิ่นแหล้วเนาะ
แม่นเพิ่นว่าว่า บางเทื่อก็สามเดือน
อืม
คดีแบบบางบางเทื่อก็ ปีหกเดือนเพิ่นว่า
ปาโต
ถ้าเบิ่งนำเพิ่นนี่แหล้ว
บ่ได้บ่ได้ดอกสามเดือน
เออก็บ่เปิ้นเว้าเนาะ
โดย
ก็
คันบ่แม่น
จากในที่ว่าไม่ได้ปล่อย
ปีหก
แล้วไปมานี่เพิ่นก็ว่าแม่เอ้ยให้คอยอยู่ให้จบคดีคอย
อืม
คอยว่าใช้ อันคอยถามเพิ่น มาเจ้าว่าอยากออกอันอยากออกกันได้เจ้าก็บ่มีเงินเพิ่นบอกบ่มีกับเพิ่นก็บ่ได้ ผู้จับไปก็เพิ่นก็บ่ได้อยากเว้าอยากบ่จังนะมีแต่ว่าอยากขังอย่างเดียวบางช่วง
อยากคัง
เพิ่นอยากเว้าก็เว้าและเขตก็มีพ่อบ้านก็มีเนาะพ่อแม่ก็มี คันเพิ่นอยากเว้านำเฮาในเพิ่นบ่อยากเว้าแล้วก็อย่า
เพิ่นบ่อยากเว้าเพิ่น
ยาเนาะ
เพิ่นจะขังหั่นน่ะเพราะว่า
อืม
เลยแต่เพิ่น
โดย
ข้อยก็ปล่อยบัดนี้มีก็ไปส่งให้บ่มีละยา
บ่จักน่ะเฮ็ดแล้วเนาะ
มาจากในเหตุ
อ่า
อยู่นำผักน้ำรัด
กินฮอดก็กินฮอดอยู่นี่ละเนาะลูกให้ได้มันจะเป็น
ฝากไว้น้ำผักน้ำรัดนั่นแหละ
ยอมแล้วเนาะ บ่แพ้
ภาคน้ำลัดน้ำหลวงเพิ่นแล้วก็ยา
แม่น ให้เพิ่นเบิ่งเอาเนาะ
ไม่
แนวใดแนวใดก็ได้
คือแล้วแต่บุญกรรมเวรไผมัน
โดย
จากในชีวาแม่ก็ได้แต่กินฮอดแล้วเนาะเฮาก็บ่ได้บ่มีเด้ล่ะ ข้าวน้ำก็ เป็นทิศอันนี้ก็ได้เงินมาเวียงให้เด้เพิ่นผากให้เด้พันหนึ่งค่ะเอื้อยน้องจ้อยเพิ่นผากให้แล้วก็
อืม
ไปมันนี่ก็ซื้ออัน ในอยู่ในกินให้กินนั่นแหละ
โดย เอาๆจังใดก็สู้ๆนั่นแหละเนาะ
แม่นแต่บ่แม่นแต่หาผู้
เข้าไปส่งข้าวเพิ่นบ่มื้อนี้
แม่น
เออ
แต่บ่แม่นแต่หาผู้เดียวหั้นนะก็หลายคนอยู่เนาะ
ให้แล่นไปนำกันแต่เช้าพุ่นดอก อืม
แต่ไม่ได้ฮะก็คิดใช้หมู่หั้นแหล้วก็คิดฮอดคำคิดฮอดมันก็คิดฮอดอยู่แล้วเนาะ
โอ้ ไปใช้ตู้ไซ
ฮะ
เขาสิห้อยกล้องใช่ปะเนี่ยแล่นหนีนะโอ้สบายดี
ยังอะนะป้าได้ของใหม่เหยียบฮอดทางมาบัดนี้ได้ของใหม่
เด้อพากินพันกับปุ้นนำกันเด้อมื้อนี้
โอ้
ข่อยจัดหนัก
เพิ่นเลี้ยงได้ปีใหม่เด้
ข่อยเลี้ยงมื้อนี้
เลี้ยงบ่
แม่
ปีใหม่
ป้าโธ่
น้องประชาจะชื่อมาดื่มเด้อ
บ่พอก็เจ้าซื้อมาตืมซอยข่อย
มีบ่เงินไปเนาะ
เอ้ยบ่มีก็
มีอยู่
ฮะ
ถ้ากินนำกันนั่นแหละเล็กน้อยก็กินไปนำกัน
โดย ถ้าออกมาเชโนบ่
แม่นข่อยเข้าไปเอาเงินเดือนข่อย
เอาเงินเดือน
โดย
โอ้
มานี่เด้จ่ายเงินค่าลูกน้องข่อยบ่มีเงินจ่ายเด้เงินข่อยเบิดแหละ
เอ่อเพิ่นมาจ่าย
เงินค่า
ค่าลูกน้องเฮ็ดเวียกแต่ละมื้อ
โดย ก็ได้บ่หลายดอกประมาณสิบล้านนั่นแหละ สิบล้านก็เป็นเงินตีเป็นเงินบาทนะก็จักประมาณหมื่นปลายเนาะ ประมาณหมื่นสี่หมื่นห้านี่แหละเนาะ
เดือนเดียวบ่น่ะ
โอ้ยหลายเดือนสามสี่เดือนข่อยก็ได้ บ่ได้
หลายอยู่ได้
หลายอยู่
ข้อยก็ยังอันได้เดือนละร้อยร้อยปลาย
โอ้ยข่อยสามสี่เดือนสี่เดือนห้าเดือน จังสิเดือน
เดือนสองเดือน
เออเก็บไว้แหละ
เอ่อรวมไว้ในบัญชีเนาะ
โดย ข่อยก็อยากให้เฮือนแล้วได้วัดบ่มีคนเฮ็ดนำเฮ็ดผู้เดียว
แล้วเคยกัน
มันนานแล้วบัดนี้เนาะ
นั่นแล้วให้เพิ่นมาเฮ็ดซอยเพราะว่าอีกอย่างก็ทางนี้ก็อยากเอาอ้ายออกมานำอีกอย่างก็
อ่า
ต้องรอเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดแต่ทางพ่อเพิ่นว่า เอาไว้ก่อนเพิ่นว่าเอาไว้เบิ่งเบิ่งซะก่อน ว่าเพิ่นสิเซาแท้หรือว่าเพิ่นบ่แม่นเพิ่นสมอยซั่นก็เพิ่นเว้าเอาซั่นก็ได้ต้องรอเบิ่งจั่งใดก็
โดยโดย
โดย
อ่าๆซะเนาะ
อยู่เล่นอยู่กินนำกันก่อนเด้อ
โดยโดยได้อยู่อยู่แล้วมันนี่
เออ หากนมาบ่
แม่นะก็มาฮอดนี่ก็เที่ยงแล้วมากะเนาะ
เออ อืมๆโดยโดยไปเดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อน
อ่าๆ โดยโดย
ข่อยก็ยังบ่ทันได้ลงเวียกดอกเดี๋ยวว่า เอฟ ซี บอกว่าโอ้ยกูบ่เฮ็ดเวียก
เปิดน้ำให้แน่มึงนั่งนั่นน้ำใส่เรือตูบนั่น
นายนางวุฒิเสียบน้ำให้เพิ่นหน่อยไว้
เปิดจักหน่อยเด้อบ่เปิดได้ เดี๋ยวสิบอกดอก
อ่าต่อ น้องบ่าวทรง
สบายดีเด้อ
สวัสดี โอ้โต เฮ็ดเวียกเนาะทางนี้ลุย
โดยลุยแต่เช้าพุ่นแหละ
บ่ยากเฮ็ดเวียกหนักก็เพิ่มแฮงอยู่ดอกมื้อนี้ได้กินได้กินของแซ่บอยู่
ฮะ เป็นอย่างเด้บาท
พันกระปุ้น
โอ้
ปิ้งปลานิล
ตา
ปลาเผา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 
ยินบ่ ทีมงานนะเอ้ย
ปลาเผาเด้อ
เลี้ยงลุงหลาเลี้ยงเลยเด้อ เพิ่นฉลองปีใหม่
ฉลองปีใหม่พี่น้องเอ้ย
พอแล้วกลับเลย
โอ้โต โอ้น้องตัวทอง กำลังเกาะคุอยู่พี่น้องเอ้ย ได้จักผาแล้วมื้อนี้ ได้หัวหน้าจ้อยฮะเฮียแล้วบ่ โอ้โต สบายดีเด้อทานดำ
เอ้ยสบายดี
บ่าวดำเนาะ
เจ้าอย่าไปห้องคือห้องเจ้าห้องเด้
ฮะ น้องจ้อยห้องไหนได้น่ะบ่น้องจ้อยสบายดีน้องจ้อยเออ
ห้องมาได้ไล่ชุมบรรยากาศ
บ่ เพิ่นฮ้องได้ได้นะมาลูกจ้อย อ๋อต้องทางนี้พี่น้องลุยเวียกอะไรเนาะแข่งลายเบิดเลยโอ้สบายดีเด้อน้องสวยทอง
โดยสบายดี
ป้าทางทางพุดมาก็ลุยเลยเนาะเจ้าก็ได้เพิ่นหากันมาว่าทางพุดก็ได้
แม่นฮอดฮอดคือนี้
อืมมาพร้อมกันนะกับข่อยเนาะข่อยเบิ่ง
แม่น
โอ้
ในทางยังได้
ฮะ
อ้าวเว้าไป
อ๋อคือไวแท้น่ะ
พี่ พี่ของผาหนึ่งอ่ะ
บ่ไข่บ่
ของผู้นี้ได้
อย่าได้ชุบเจ้าตีกันค่อยไปเอาออกได้
เออ
เออเราที่ให้ได้เราเห็นแต่เศร้ามันมาเราได้ผาหนึ่งเลยเราบอก
ต่อ ต่อเจ้าได้เราหายนะ
โดย
อย่าได้
เราเห็นแต่
ไปห้ามเราอยู่ได้ค่อยมาห้ามเจ้า
แต่เช้าเพิ่นมาว่าสิขาเพิ่น
โดยโอ้บ่าวดำเรามาถึงมือดีเนาะมาปุ๊บเลยกินปลาเผาแล้วมื้อนี้
โชคหมานเรา
โชคดีแล้วพี่น้องเอ้ยเราหากันมาไปทางใดบ่าวดำเปิ้นหลายมื้อเติบ
ไปเรียก
ไปเรียกบ่เออ
อย่าว่าพาเมียเขาดาว
เออ แม่นบ่
เราทีมคอยมาเช้านี้เด้
เนาะ
แม่
พามีเขาดาว
เขาเขาเฮงอันนี้เราสามมือเลยเรา
โอ้โห ตเนาะจักแม่นแตนตอดจักแม่งอดตอดหรือจักเนาะเข่ากองเพื่องครับ
ว่าหยอกเล่าชื่อ
อันนี้กำลังปั่นอยู่พี่น้องไอ้เนาะสายปั่นตัวตัดตัดอยู่
อันนี้บ่แม่นเนาะหนาวจ้อย
สำหรับข้างในพี่น้องไอ้เนาะนี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยแต่เสาแต่น้องหลานยังทันได้แต่งเนาะหามื้อนี้แล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะเข้าไปแต่งขึ้นแต่งให้มาแล้วน้องหลาก็ยังทันได้เปลี่ยนชุดครับเพราะว่าหากมาแต่ในเมืองพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะนี่แล้วเบิดนี่นี่โอ้โหงามเนาะพี่น้องเนาะงามเดี๋ยวน้องหลานี่อ่าเรียบร้อย
ติดบาม
ถ้าน้องจ้อยอืมเต้นอย่างเด้วันนี้เนาะ
ยัง น้องจ้อยมีความสุขเป็นพิเศษวันนี้จักเป็นหยังเจ้าอยู่กับเฮาบางเทื่อก็เต้นเพราะ
โน้ โต แม่นบ่
แม่นพอนไปน้ำบางเทื่อก็ได้
อากาศร้อน
เบิ่งนึกว่าแข่งขาแล้วก็บ่ลายบ่ล่ะ
เราสารภาพเลย
โอ้
เราบ่ได้อาบน้ำ
นอนหลับ
แม่น
เมื่อคืนนี่
แหะ
เราบ่ได้อาบอะไรเมื่อคืนนี่
น่า
หลับบ่ฮู้เมื่อ
เรานอนหลับเลย
เราบ่ได้อาบน้ำเมื่อคืนนี่เราอะ
บ่ได้รีดโทรศัพท์อยากนอนแฮงนอน
เมื่อยเนาะเฮ็ดเวียกคุมื้อพี่น้องเอ้ย
ว่าน่าจ้อยสารภาพความจริงแล้ว
ในชฎาเพิ่นบ่ปลุกเฮาตื่นมาแจ้งเลย
ค่อยได้ค่อยได้น้ำให้เพิ่นบ่เห็นเพิ่นเข้าอาบค่อยอาบผู้เดียวค่อย
หลับ
อาบอยู่ให้น้องดาว
ฮะ
ฮะ
อีโก้
เอาเอาอะไร
วีโก้วีโก้
โอ้ย เออเป็นชีวิโก้ประจักเลยเนาะ
เออเราไปสุกมาแล้วไป
ปาตอ
อ่าไป
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เร็วได้เอ็ดกัน
อืมจางพุดผู้
เดี๋ยวแล้วบอก เฮ้ยหอยได้
ปาตอมาเราลุยเลยเพื่อนพี่น้องเอ้ยเพื่อนก็ได้โอ้สบายดีด้วยทางพุทธ
แตกแล้ว
ปันปันปันเอาข้างแน่เด้อมื้อนี้ข่อยจัดชุดชุดบ่นักปานใด
ชุดนักคือบอบอส
ชุดนักคือบ่บอสได้เพราะชุดนักข่อย
ใหญ่ให้เลย
อ้าวใช้โบเก
สบายดี Happy New Year เนาะสบายดีปีใหม่พี่น้องเอ้ย
อะไรมึงใช่ละ
ฉลองปีใหม่เนาะ
คือเล่นโบเกอันเดียว
ฮะเอาแหละ
ว่าใช่อันเดียวได้
ไปช่างบอกแก้วคอยก็มีอันเดียวน่ะ
แล้วคนก็คนมาก็ใช่ก็ใช่
ฮะ <laughs> เห็นแต่ขาวๆอันเดียวเนาะเอาแหละไปใช้เบิร์ดจ้ะ
แล้ว
น้องจ้อยแกะออกบ่
ลิ้นป่วง
บ่บ่น้องจ้อยจะแกะออกบ่จัก
เราเราหลักแกะยามจะมาอยู่
โอ
เอาเลย้
คอยบ่อยู่แป๊บเดียวก็แกะออกแล้วเนาะ
แม่ใช่เฮิร์นคอยบ่ได้เลย
แม่นบ่
มันว่าทางเดียวไปได้ฮุก
อ๋อต้องเห็นอันเดียวนึง
นี่แหละขึ้นมาก็เห็นอันเดียว
<laughs>
อ่าไปใช้เมื่อตัว
โอ้
ไอ้เนาะ
ถามอยู่ได้
สั่งพูดคือเปลี่ยนแว่นไปเปะนอกเลย
ไป
ใช่
ถามอยู่ได้ไปถามอยู่ว่าเอ้ามาได้ใช้อัน
โอ้ตก
ไม่ใช่แว่นเหรอ
เดียว เป็นยังไงไป
นะนั่นบ่
ต้องถามเพิ่นผู้บุกเชื่ออยู่ใช้
เพิ่นว่าบ่มีบ่
เกียร์หายได้มาเลย
แม่นแหละ
แน่
เชื่ออยู่ใช้ไป
บ่มีก็ เอาอันเดียวแหละมันเห็นอันเดียวก็แต่งเอาแต่อันเดียว
บ่ใครมันเป็นอะไรใคร
ฮะ บ่ ข้างนอกคือมีครบแล้วค่อยเบิ่งเมื่อกี้นี่
อะไรมีได้
เออ
เออมีเลย
โอ้แม่นบ่แก้วผ่าเพื่องจักเนาะ
ยังเป็นเรื่อง
<laughs> โอ
ยังเบี้ยเลย้ เห็นแล้วก็
พี่น้องเนาะ
เจ็ดมาโล
เออ
โอ้เพิ่นว่าเฮ็ดบ่รู้เพิ่นว่า
แต่มึง
โอ้
โอ้ออกยากเจ๊
เนาะ เบิ่งขอยออกกันเด้อเอามันมืดโพดพี่น้องไงอยู่ไหนมืดอะดิ
ว้าตัวเช็ค
อ๋อก็คิดว่าบุญมาให้เมื่อกี้นะฮะบุญมาเจ้าเห็นยัง
มา
อ๋อโตนี่รถโก้พี่น้องเลยแสงแอนแอนอยู่มันแดดนะไว้เข้าห่มไว้ตอนแรกก็ได้ออกนอกแล้วพี่น้องเนาะวันนี้คาบเช้าแรกไปแล้วเออต้องบาดำจวดอะไรเนาะบาดำมาแล้วแล้วเราพี่น้องไอ้เนาะนี่
มาถึงได้เราแล้วรถ
เออ
มาถึงอยู่แล้ว
เรามาถึงมือ
มาถึงมือเดียว
เรามาถึงมือแล้ว <laughs> เบิ่งว่าในสางพุทธเฮ็ดไปเนาะสามผาสี่ผายังบ่แล้วพี่น้องบาดำมาสองผาแล้วข้างในมาถึงมือแล้วโอ้ทางพ่อก็มาแล้วพี่น้องเลยเนาะอ่า
อ้าว
ทางพ่อกับแม่ก็ยังพี่น้องอ่าแบ่งให้กับน้องสาวน้ำเนาะแล้วอยู่ในกินก็เป็นข้าวปุ้นยังพี่น้องเลยอ่ายินบ่ค่อยแบ่งให้กับอันบริมือกินกับเมียบ่หรือว่ากินอยู่พี่มื้อนี้บ่ดำเมียเจ้าค่อยก็แบ่งให้อยู่ได้ข้าวปุ้นปลาเผาคันเมื่อก็กินอยู่พี่อยู่พี่แล้วเนาะกินน้ำมูมันยังหลายคน
เกียร์ ไง ระวังเมียเครียดเด้อผมกินน้ำ
แซ่บ ญาติว่าเมียเครียดเห็นแล้วแซ่บมือมือกิน
เนาะมันใช่เมียเครียดเด้อผมกินน้ำ วันนี้เรายังไงนอนไก่อยู่เลย
<laughs>
แต่ไปเราบอกบอกย้อนกินข้าวก่อน
เธอน้องจ้อยก็ยังหยุดเบรกซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคนเฮาก็บ่ค่อยหลายปานใดอืมคือทางตัวไซไปละยังบ่อยู่กินข้าวไปแล้วพู้ออกไปลงคลิปบ่มีหยัง
บอกน้องจ้อยเจ้าเห็นยังแปลกๆบอกเลย
นะ
เพิ่นทางทางคู่มือกล้องเจ้าเลียเบิ่งครับยังแปลกๆบอก
มุยมุยมุย
น้องจ้อยผมเบิ่งคักแล้วยังแปลกๆเลย
มีแต่ขากล้องแล้วน้องจ้อยเห็นแปลกแฮงไปกับพี่น้องเลยไปเบิ่งตะพุ่นก่อนอ่าตัวไปก็สิจบคลิปแล้วบัดนี้เนาะชาวนาทีแล้วน้องจ้อยเอ้ย
สามนาทีแล้ว
น้องจ้อยถามแต่เช้านาที
ชาวนาทีไรกันนอนนั่นแหละ
ยังเด้น้องจ้อยมาถามแต่เช้านาที
บ่พอเพิ่นเว้าพื้นเรื่องถ่ายคลิปมันได้จังนาทีแล้วเพิ่นว่าเนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาเห็นบาวลี่มากกว่าเก้านาที
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ได้
เออ
สิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยไปพบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอาจจะว่าเช้านาทีเรื่องทานหมอว่าน้องจ้อย
เช้านาที
บ่บาวลี่เราถ่ายคลิปมาได้มีแต่เช้านาทีแล้วอะ
ฮะ เออ
เช้านาที บอกบอกแต่เช้านี่มาได้เช้านาทีเช้านาที
โดยโดยเอาให้เรียกต่อรถคอยไปเบิ่งทางพี่ก่อนแล้วก็จะจบคลิปมัน
โอ้เช้านาที
อ่าสิเปิดตู้วะเดี๋ยวนี้ปอ
เปิดตู้มันจะเปิดตู้ยังว่างถามเช้านาที
พี่น้องเอ้ยเนาะ จะพอแล้วบ่ถามแปลกๆอยากเปิดตู้อันนี้นี่โอ้ยน้องจ้อยนี่จะเฮ็ดหยังบุญมาเฮ็ดหยังรถโก้บ่พี่น้องเอ้ยเนาะไปโอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะไปพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะบ๊ายบาย